ตามเคยนะ ผมนี่ก็ว่างๆอยู่ช่วงนี้ <laughs> ช่วงเย็นๆสักนิดหนึ่งนะเพื่อนๆนะ โอ้โห ตัวนี้เป็นไงเพื่อน ตัวนี้เดี๋ยวอีกสักพักไปใส่ตลับนะ ตลับมันเหมือนกันนะ นี่นะ ตัวนี้ ตลับ อื้อหือ องค์นี้สุดนะเพื่อนๆนะ องค์นี้ องค์นี้สวยงดงามนะเพื่อนนะ ดูตานะเพื่อนนะ โอ้โห ดูความสวยซะก่อน ความสวยงดงาม ช่วงนี้ตาแดงแบบเด็ดๆก็มีอยู่ประมาณสักสามสี่ตัวนะเพื่อนนะ ตาแดงนะฮะ เช่าเข้ามาอยู่เรื่อยนะครับช่วงนี้ นะครับ ตาแดงทองแดงเถื่อนนะเพื่อนนะ นี่ ตัวเด็ดเลยนะฮะ ตัวเด็ดเลยตัวนี้ นะครับ ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ ตามวงการนี่ก็จะ ตัวที่สวยนี่จะเจออยู่ไม่กี่ตนนะฮะ ตัวนี้ก็ เล็งมาปีนั้นเพื่อนนะ ตัวนี้ ปีกว่านะ อ่า ตามมา ตามไปเอานะ ปีกว่านะเพื่อนนะ ถึงได้ตัวนี้มานะ โอ้โห ถูกใจนะ ตัวนี้ ตัวนี้ถูกใจนะ สวยแบบนี้ พลาดได้ที่ไหนนะเพื่อนนะ ดูซะก่อนเพื่อนๆ ดูซะก่อน ตาแดงทองแดง ทองแดงเถื่อนของเรานะ สุดยอด นะครับ <coughs> มีอีกตัวหนึ่งนะเพื่อนนะ นี่ ตัวนี้เป็นตา ตานี้ไม่ใช่ตาเดิมนะเพื่อนนะ ตัวนี้ นะครับ ตาไม่ใช่ตาเดิมนะ ตัวนี้ตาฝังใหม่นะเพื่อนนะ เห็นไหม ตาฝังใหม่ อืม ตัวนี้ถ้านำไปใช้หน่อยนะเพื่อนๆ โอ้ สุดเหมือนกันนะเพื่อนนะ ตัวนี้นะ สุดเหมือนกัน นะครับ ตัวนี้ต้องใช้อีก ถ้าใช้ขนาดนี้ก็ต้องใช้อีกเป็น เป็นร้อยปีนะเพื่อนนะ ถึงจะได้สภาพแบบนี้นะ เห็นไหม สภาพ เห็นไหม สวัสดีพี่ๆทั้งสิบหกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะฮะ นะฮะ วันนี้ก็มีตัวเด็ดๆนะ พี่ๆนะ ตัวเด็ดๆนะครับ ตาแดง งั่งตาแดง ทองแดงเถื่อนนะเพื่อนๆนะ ช่วงนี้ก็ เช่าเข้ามาเยอะพอสมควรนะเพื่อนนะ ช่วงนี้ ตัวนี้ก็ถือว่าสวยนะตัวนี้ ครบนะตัวนี้ ตัวนี้บางบางต้นเนี่ยใช้ไปนานๆนิดหนึ่งบางทีมันก็จะมีการ อ่า ตรงนี้บางทีก็ ถูกฝนบ้างถูกไอ้นี่บ้างนะครับเพื่อนๆนะ แต่ตัวนี้ถือว่าครบนะในช่วงพวกนี้นะ ครบดีนะฮะตัวนี้ยังไม่นำไปใช้นะเพื่อนนะ แต่ถ้านำไปใช้สักพักหนึ่งก็น่าจะสวยงดงามนะเพื่อนนะ นะครับ สวยงดงาม อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะหาเจอยากนะเพื่อนนะครับตัวนี้กิ่งดังดีนะเพื่อน ดังดังดีอยู่นะครับ นะ มีตัวหนึ่งนะ ตัวนี้ โอ้โหเพื่อนๆเอ้ย ตัวนี้นะ นะปรับมุมก่อน ตัวนี้ก็สุดแล้วนะนะดูดิ เห็นแบบนี้ โอ้โหเพื่อนๆเอ้ยดูแต่ตานะเพื่อนนะ เห็นไหม ตานี่ก็โอ้โห สวยงดงามนะเพื่อนนะตัวนี้ ดูซะก่อนนะเพื่อนนะ นี่ไปใส่ตลับมานะ โอ้โห สุดนะเพื่อนตัวนี้สุด ครับตัวนี้ก็เดี๋ยวก็นำไปใส่ตลับเหมือนเดิมนะเพื่อนนะ ตัวนี้นะ นำไปใส่ตลับ ผมว่าน่าจะใกล้เคียงกันนะเห็นไหม ตัวนี้ก็ใกล้เคียงกัน อาศัยว่าความชอบนะเพื่อนนะ ความชอบ นะครับ ตัวนี้ก็ ยาวกว่ากันนิดนึงนะเพื่อนนะตัวนี้นะ ตัวนี้ยาวกว่ากันนิดเดียว นะครับ แต่ก็เป็นต้นที่ค่อนข้างที่จะหายากนะเพื่อนๆนะ หายาก แบบนี้ สภาพสวยๆแบบนี้นะเพื่อนๆ <coughs> โทษทีนะ เหมือนสภาพแบบนี้นะเพื่อนนะ ผมชอบประมาณนี้นะดูดิ ตัวนี้จะแก่ทองแดงนิดนึงนะผมชอบซื้อประมาณนี้นะเพื่อนนะ ซื้อกะซื้อต้นเดียวแล้วจบเลยนะพวกนี้ นะครับซื้อต้นเดียวแล้วรู้สึก พกพาสะดวกสบายเลยนะพวกนี้นะดูดิ เหมือน ถ้าพวกนี้ถ้าก็ใช้ไปนานๆนิดนึงนะพวก อันนี้เขาจะหมดนะจะกลายเป็นลื่นๆนะเพื่อนนะ นะครับ จะเป็นลื่นๆนิดนึง ดูซะก่อนดูดินซะก่อนนะเพื่อนนะ โอ้โห ดินนี่ก็ผมว่าสวยนะดินแบบนี้นะ ผมมีอยู่หลายต้นอยู่นะดินแบบนี้ แต่ผมชอบ ชอบประมาณสึกๆแบบนี้นิดนึงนะเพื่อนนะแบบนี้ ผมชอบมากผมว่าพิมพ์นี้ผมปรากฏว่าผมเคย ผมมีเหลืออยู่สักองค์หนึ่งก็จำไม่ได้นะ นะครับ ตัวนี้มันจะออกแก่ทองแดงนิดนึงนะเพื่อนๆนะครับแก่ทองแดงนิดนึง แต่โลหะผมชอบประมาณนี้นะ โลหะ ที่คนเขาใช้เป็นนานๆนิดนึงนะ พวกนี้ ถ้าเขาใช้นานๆนิดนึงพวกนี้จะบางทีมันจะสึกนะเพื่อน พวกนี้นะบางทีมันก็ผ่านกาลเวลามานานนะ ในพวกนี้ นะครับ พกพาตอนเดียวจบนะเพื่อนนะ นะครับ ดูง่ายๆนะเพื่อนนะงั่งเนี่ยบางทีเนี่ยงั่ง บางทีดูแบบ ถ้าเขาใช้นานๆอย่างนี้เรายิ่งดูง่ายนะเพื่อนนะนะครับ นะครับใช้พวกนี้ ตัวนี้ก็น่าจะใช้มายาวนานเหมือนกันนะผมว่า ตรงนี้ถึง สึกๆแบบนี้สึกๆแบบนี้หน้าหน้าสึกๆแบบนี้ผมรู้สึกว่าจะมีอยู่ หลายต้นนะแต่คนละพิมพ์กันนะเพื่อนนะ เห็นไหม พวกนี้นานๆแล้วแหละดูจมูกยังลบเลยตรงในช่วงนี้นะ นะครับผมว่าผมมีอยู่นะ ตัวสึกๆนะ ตัวสึกๆสวยๆผมนะ ตัวสึกๆสวยๆอยู่ไหนหมด อันนี้ก็มาหาคลิปหน่อยนะ เพื่อนๆหลังจากไม่ได้ลงคลิปนานนะ <laughs> หาคลิปก่อนเรื่องนี้ ครับ ทำคอนเทนต์หน่อยนะช่วงนี้ นี่ ใช่ไหม บางทีผมชอบประมาณนี้แหละ สึกๆแบบนี้นะครับ นี่ ตัวนี้ แก่ทองแดงนิดนึงนะเพื่อนนะจะออกประมาณนี้ นี่ถ้าแก่พวกทองเหลืองนะแบบนี้นะ ดูแบบนี้จบนะเพื่อนนะ งั่งนะเพราะว่าถ้าสภาพแบบนี้เขาใช้ค่อนข้างที่จะใช้มานานแล้วลื่นๆแบบนี้นะเห็นไหม แต่ว่าถ้าสภาพยังไม่ใช้ก็มีนะแบบประมาณนี้ เห็นไหมยังไม่ใช้เลยนะตัวนี้ นะครับตัวนี้ยังไม่ใช้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะ นะครับ ตัวยังไม่ใช้ มีเยอะพอสมควรนะช่วงนี้ก็มีเยอะ นะครับ มีเยอะ ตัวสวยๆผมก็มีเยอะนะอย่างเงี้ย อื้อหือยังอยู่ด้วยกันนานนะพวกนี้ นะครับ เดี๋ยวนะผมปักหมุดตรงนี้ไว้หน่อย นะครับ ใครถูกใจองค์ไหนก็จัดได้เลยนะพี่นะ ทักใน ไอ ดี เอ กอล์ฟปาร์ค เก้าเก้า สองตัวนะครับ ถูกใจก็จัดไปนะฮะ มีกำไรแบ่งปันให้ทุกทุกองค์นะพี่ๆนะ แต่ตัวที่สวยน้องมีเยอะนะตัวนี้ แบบนี้นะ ตัวนี้ถือว่าสวยนะ ตัวนี้พวกนี้ นะครับ พวกนี้ถือว่าสวย แบบนี้ สภาพแบบนี้ถือว่าสวย ดูเนื้อดินแบบนี้นะ ช่วงนี้ก็เริ่มจะ ถดถอยลงเรื่อยๆนะ พี่ๆนะ เพราะว่างั่งเนี่ยมันมีอายุ ในการจัดสร้างนี่นานแล้วนะ นะครับ นานแล้ว ถือว่าเดี๋ยวนี้ก็ราคาเริ่มวิ่งแล้วนะเพื่อนๆนะ ถ้าตัวแบบสวยๆเลยนะ ตัวแบบนี้ก็หมื่นกว่าแล้วนะเพื่อนๆนะฮะ หมื่นกว่าแล้วนะเพื่อนๆนะ